16 ไร่ครับ
16 ไร่ได้ไปกี่คันนะ
14 ขันครับ
14 คัน
อัดหมุนๆเลยเต็มๆเกือบ4 ตันน่ะ ขันหนึ่งอ่ะ
คันหนึ่งเกือบ4 ตัน
ครับ
กันแสดงว่าไร่หนึ่งก็3 ตันกว่า
ครับ
แล้วปกติที่ทำมันได้อย่างนี้ไหมล่ะ
ไร่ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
ปกติไร่หนึ่งได้กี่ตัน
ที่ผมทำมาทุกไฟเลยนะ
อ่ะ ฮะ
ไม่เกิน3 ตัน
ไม่เกินเลย
หมดเลยนะหมดทุกตั้งแต่
เก็บเอี่ยมเลยเนี่ยนะ
ครับเก็บผ้าไปเลย ไม่เกิน3 ตัน
ไม่เกิน3 ตัน
ครับ
นี่หมายถึงมีดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มีดแรกอย่างเงี้ยนะ
ทุกมีดเลย
หรือรวมแล้วทุกมีด
รวมแล้วทุกมีดเลยไม่เกิน3 ตัน
นะแต่นี่แค่มีดเดียวเกือบ 4 ตัน
มีดเดียว เกือบ4 ตัน
โอ้
แล้วผมคิดคร่าวๆว่าแตงผมจะได้50 กว่าตันนะ16 ไร่เนี่ย ตก50 กว่าตันนะที่เข้าไปนะ
ครับปกติ16 ไร่มันน่าจะได้เท่าไหร่
ไม่เกิน30 ตันนะ
ไม่เกิน30 ตัน
ไม่เกินผม
โอ้
ก็ทำมาจังไม่เกิน
นี่ถือว่าได้เกือบเท่าตัวยิ่งถ้าน้ำไม่ขาดเนาะ
ครับ
อู้จะได้จังเลยสระน้ำเนี่ย
ที่ได้
<laughs> น้ำมันหมด
ปีหน้าเจ้าของก็จะขุดให้ไหม
สวัสดีครับหนุ่มน้อย
ใช้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ครับ
ใช้ตั้งแต่ต้นเลย นะแตงนี่มีพันธุ์ไหมเนี่ยพันธุ์อะไรเนี่ย
188ครับ
1,188
ครับ
นะ ปกติมีดแรกเคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะ ที่เคยได้เคยทำอยู่อะ
ผมเมื่อก่อนผมทำมัน12 ไร่ผมก็ได้แค่8 คัน7 คันอย่างนี้มีดแรกนะ
มีดแรกนะ
ครับ
ครับ แล้วนี่ มีดสองไอ้ที่รออยู่เนี่ยคือมีดสอง
มีดสองครับ
นะมีดสอง แล้วปกติแตงเนี่ยมันกี่มีดฮะ
มัน2 มีดมันก็หมดทีนี้ผมมันน้ำมันหมด ทำน้ำไม่หมดผมถึงขนาดถึง3-4 มีดแหละ นี่ผมให้คนหาบแตงอ่ะเขาตัดเขาเอาลูกอ่อนไปกิน ผมเสียดายจริงๆเสียดายน้ำ
เนาะ
เขาผมนี่
น้ำมันหมดปกติก็คือใช้น้ำจากสระนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เนาะแห้งถึงก้นสระไปแล้ว
ครับ
ยังไงนะมีน้ำ
ถ้ามีน้ำแตงจะโตกว่านี้เยอะ
ปกติก็ตัดกับ2 มีด
2
สองใช่ไหมแต่ของเราถ้ามีน้ำ
ถึง3 ถึง 4 มีดน่ะ
ถึง3 ถึง 4 มีดเลย
ครับ ผมคิดว่า4เลยนะอีลูกอีชุดที่4อ่ะผมให้เขาไปเก็บไปกินเยอะเลยหลายใส่ถุงปุ๋ยนี่หลายปุ๋ยเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่า ทำใจไม่ได้อ่ะ
อะไรทำไมจากปกติเคยได้2 มีด
ครับ
แล้วทำไมมันถึงจะได้ถึง4 มีดล่ะ
ก็มันทำไมถึงงามแต่ก็ไม่รู้ผมก็ตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันโดยสาเหตุแต่ผมก็คิดว่าเป็นโสมแดงอ่ะ
เอาก็ใช่ <laughs> ปกติไม่ได้ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ผมไม่ได้ใช้ อย่างอื่นมันไม่ขึ้นมาอย่างนี้
ถ้ามีน้ำแล้วโอ้ย
เนาะ
ไม่
นะกับของลุงนั้นถือว่าเสียงเดียวกันเหมือนกันเลยใช่ไหมดีเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
นะลุงนี่ก็แบ่งจากพี่ไปใช้เนี่ยนะอ๋อโอเค
สองหลัง สองหลังผมใส่ไปหลังครึ่งนะมั้งเนี่ย
เพราะลุงเขาก็บอกว่าปกติเขาก็ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้
ไม่เคยได้เยอะสักทีละ
วิธีใช้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ฉีดยังไงใช้ยังไงครับ
ผมใส่น่ะใส่ทางถังอ่ะทางไปทางตามสายเนี่ยผมจะใส่ถึง3 ถังหนึ่งเท่ากับสามฝา
300 ซีซี
ถังหนึ่งนี่คือถัง200 ลิตร
ครับถัง2 ลิตรแต่ผมเก็บถังไว้หมดนะ ใส่ไป3 ฝา
ใส่ไป3 ฝา
ครับ
แล้วก็ปล่อยไปตามท่อที่เห็นเป็นท่อ PVC นั่นนะฮะ
ครับครับ แล้วฉีดที่ผมใส่200 2 ฝาต่อ1 ถัง
ถ้าตอนฉีด
ครับ
นี่ฉีดมาตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่ ลงใน7 วัน
ลงได้7 วันเริ่มฉีดเลย
ครับ แตงกับพระรัดจากหลุมมานะ พระรัดขึ้นมาครับผมก็ฉีดเรื่อยถามน้องสาวผมเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำอยู่อะ ไอโอเนี่ย
ใช่โอ้เป็นคนแนะนำกี่วันฉีดที
4 วัน
4 วันฉีดทีหนึ่ง นะฉีด4 วันมาตลอดอย่างนี้เลยนะ
ฉีด
เท่าไหร่นะ2 ฝา
2 ฝาต่อ25 ลิตร น้ำ
2 ฝาฝาไหนนี่
ฝา ยาฝาแดงๆมานะ
อ๋อฝาได้
ฝาลอยที่สี่อะ
ค่ะใส่เยอะจัง
เยอะ
ไม่เป็นอันตราย
เหรอ
ไม่มีอันตรายอะไรเลย พอใส่พูดไปนี่มันจะขึ้นตะพุดเลยเขียวช้ำ
ใส่ฉีด
แตง ผมลงไปได้28 วันในแตงผมยอดเกือบถึงร่องกลางเลย เดินนะ
ยอดเดินดีมาก
ครับ
ปกติไม่เคยขนาดนี้
ไม่เคย
ไหนยอดมันเดินยังไงไหนลองชี้ยอดให้ผมดูหน่อยนะฮะ
โน่นน่ะเถามันโน่นน่ะเห็นไหมเท่ากับยีวาเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ
ครับ
เขานี่
จากนี่ยาวไป
ตรงนี้
นู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่น ยาวไปถึงไหนนะโอชี้ ไปถึงโน่น
ลองผม9 ศอกที่มันถึงเลยเนี่ยมันถึงกันเลยเนี่ย จากร่องโน้นมาถึงเนี่ย9 ศอกเนี่ย
9 ศอก
ครับ
ถึงกันเลย
ครับ
โอ้นะถือว่า ปกติก็ไม่ได้อย่างนี้
ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้
อ๋อ ทำยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้ ผมกล้ายืนยันเลยว่าไม่ได้
อ๋อ นะ แต่มาตรงนี้แล้วได้เลยแล้วข้อ
ข้อยาวครับ
นี่นะ
คืบนึงเลยครับ
คืบหนึ่ง
ครับ
นะแต้มก็ต้องออกตามข้อเนี่ยเนาะ
ครับ
นะแล้วปกติก็เก็บกันได้2 มีดนี่
ครับ
ถ้ามีน้ำ4 มีดก็ได้
ถึง4 มีดก็ได้ ลูกมันใหญ่ครับ มันเพราะมันโดนยาเข้าไปแล้วมันจะแบ่งขึ้นไหวครับ
ไว
ครับ
ลูกใหญ่
ครับใหญ่
แล้วเนื้อ
เนื้อแน่น
แน่น
ครับ
อะไรที่ไส้กงไส้กวงอะไรไม่มีไส้กวงหรือไส้แตกนะที่เรียกกัน
ไม่มี ไส้แตก
ไส้แตก
ไม่มีครับ
เรียกไส้แตกไม่มีเลย
ไม่มีครับ
เนื้อแน่น
แล้วแตงใหญ่ตกลูกนึงตกประมาณกี่โลคะแตง
6 โลถึง7 โล
ล่ะ หลังจากใช้โสมแดงเนี่ยนะแล้วปกติลูกมันเท่าไหร่ที่ทำอยู่
5 โล4 โล5 โล
4 โลถึง5 โล
ครับ
แต่พอใช้โสมแดง7 โล
ครับ
โอ้ น้ำหนักมันถึงต่อไร่
ตรงนี้ ได้จัด จริงๆเลย เดี๋ยวที่มาเอาแตงในยกสองโป้เลย
ยกสองโป้เลย
ชอบใจโอ้โหโคตรดกเลยแตงว่างั้นเลยนะดกดีด้วย
ลูกเป็นไงฮะ
ใหญ่ครับ
ลูกใหญ่ นะขนาดนี้นี่ประมาณกี่โลอ่ะ
ผมว่า5 โลได้ป่ะผมเนี่ย
แล้วลูกสวยดีไหม
สวยครับ
อย่างนี้คือสวย
ครับ
นี่ขนาดมีดสองนะมีดหนึ่งใหญ่กว่านี้อีก
นี่ดีแตงมีดสอง
อืม
มีดแรกใหญ่กว่านี้
มีดหนึ่งใหญ่กว่านี้อีกนี่มีด
ใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
สอง
อืม